เอ็น อี ซี ของอัจฉราพรชนะนัดที่ สิบ ขยับขึ้นที่ สอง สรุปผลวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ดิวิชั่น หนึ่ง คู่สุดท้ายประจำวันเสาร์ที่ หก มกราคมฮิตหาชิแอสเตโมริวาเลต้นสังกัดของแนน ทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงไทยลงสนามพบเดนโซแอริบี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา แมตช์นี้เดนโซแอริบี้เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะฮิตหาชิไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนนรั้งอันดับ ห้า ของตารางขณะที่ฮิตหาชิมี สิบสี่ คะแนนรั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง สรุปผลวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น หนึ่ง เฉพาะคู่ที่มีสาวไทย คุโรเบะ พิมพิชยา แพ้อาเงโอเมดิก หนึ่งถึงสาม เซต สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ฮิซามิตสึสปริง ชิตพร แพ้ เอ็น อี ซี Red Rocket อัจฉราพร หนึ่งถึงสาม เซต สอง ห้า หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า โทเรแอโร วิมลรัตน์ ชนะ พี เอฟ ยู Blue Cat สี่ ที สามถึงศูนย์ เซต สอง ห้า หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง สอง สาม ศูนย์ สอง แปด เจ ที มาเวลลัสชนะโตโยต้าออโต้บดีควินซี่ หัตถยา สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ เดนโซแอริบี้ชนะฮิตหาชิริวาเล ทัดดาว สามถึงหนึ่ง เซต สอง สาม สอง ห้า สอง ห้า สอง สาม สอง ห้า สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง